คลิปนี้สิพามากินไอศครีม triple ช็อกโกลาวา เขาเขียนว่า triple <coughs> ขออภัยนะจ๊ะ triple ช็อกโกลาวาเนาะเป็นช็อกโกแลตตามรูปภาพนี่เดี๋ยวสิลองกินเบิงว่า มัน3ชั้นไหมเนาะเบิ่งจากหน้าปกและชั้นแรกเป็นแบบช็อกโกแลตชั้นต่อไปเป็นช็อกโกแลตขาวข้างใน อีกชั้นหนึ่งเป็น ช็อกโกแลตลาวาเนาะนี่มาลองกินกันเลยจ้า ช็อกเข้มเต็มคำ มองเห็นไหมเพื่อนๆ คำแรกนี่แบบ เข้มเต็มคำเหมือนที่ตรงปกเลยอะ ข้อช็อกโกแลตบุคคลผ่านเรา กรอบกรุบ ตากล้องคะไม่มั่นใจในราคาค่ะเราซื้อมาเท่าไหร่นะ20 บาท20 บาทจ้าเพื่อนๆ กัดแล้วกรุบเลยอ่ะ
เซเว่นใช่ไหมครับ
ป้าได้มาจากเซเว่นค่ะ
ไส้ตัวข้างในเขาไม่แข็งอะครับ
ไม่แข็ง
นิ่มๆใช่ไหมครับอ๋อ
น่าจะเป็นลาวานะช็อกโกลาวา แต่ข้างนอกตรงกรอบแบบเป็นช็อกโกแลตไว้นะคะ เข้ากันจ้ะกลมกล่อมกรอบหวาน
อยากขออนุญาตชิมบ้างครับขออนุญาตชิม
อ๋ออยากกิน
ชิมด้วยก่อน
เฮ้ยชอบอ่ะ แบบ ช็อกโกแลตกรอบอ่ะแล้วลาวามันก็แบบหวานกำลังดีอ่ะ เนาะ กินแล้วชื่นใจแล้วจ้ะ ห่อเป็นแบบนี้จ้ะเพื่อเพื่อนๆแบบว่าไปเห็นแล้วลองซื้อมาชิมเบิ่งจ้ะ
ช็อกโกแลตเขาเข้มข้นนะเข้มข้นจริง
เข้มข้นเนาะ
เอ๊ะตรงข้างล่างช็อกโกแลตขาวยังมีไหมครับหรือว่าหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
แสดงว่าช็อกโกแลตขาวกับ ตัวลาวานั้นมีอยู่เป็นส่วนข้างบน
ใช่ค่ะ ไม่ได้แบบว่าทั้งแท่งนะ กินไปหมดแล้วค่ะข้างล่างเป็นช็อกโกแลตแล้วอ่ะเป็นแบบไอศกรีมช็อกโกแลต กินแล้วฟินอะเหมือนแบบ เหมือนหลั่งสารความสุขออกมาแล้วกินอะไรแบบว่าของอร่อยอร่อยหวานหวานสดชื่นเนาะ อร่อย เอาไปพรคลิปหน้าเนาะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ขอไปตกไว้พรจ้า